อ้าวทำอะไรคะคือเอาเสื้อผ้ามากองเต็มปานพ้นแต่บัดนี้ มาขายเลขจ้าเปลี่ยนอาชีพใหม่มาขายเลขค่ะ คุณนายขาถือนำเขาบ่ว่าหั่นน่ะพูนคุมเมียกับนั่นพุ่นน่ะถือหลายบ่ถือแต่เสาหัวบ่ถือแล้ว อยู่แต่บ้านแหมบ่ได้ไปหาเลาะทางใดแหมก็พอสิได้ซุ่มหมู่ปานนั้นเนาะเอานี่ เอาไป หนังสือ หนังสือเล่มนี้คือรายชื่อศัตรูเบอร์ต้นๆของเฮาเฮาสิบอกให้แม่บักเขตมันแค่หลายแท้นี่เมียกับนั่นเมียกับนั่นนี่ตัวร้ายสุดๆเฮาสิบอกให้แม่น้องแบมก็มีคุมใจวัดนี่ก็แม่นบอกเนี่ยซุ่มหน้าดำๆเนี่ยซุ่มหน้าดำๆอยู่คุมใจวัดนี่ก็แม่นอ๋อซุ่มๆกันดีๆเนี่ยอยู่เฮียนปะพินเนี่ยอ๋อพี่อันลุงอุดคนกลางนี่ก็แม่นบอกนั่นละโตร้ายเลยลุงอุด เอามาสร้างว่าจังบัดนี้ตัวคือสิมีศัตรูอยู่ทั่วบ้านแท้แม่แบมอะมีหอยปลาทำนองปลาทำนองนี่ก็เบอร์หนึ่งนาบูนาบูบ้านนาแกนบ่นี่โอ้ยคุณนายคุณนายพักมักเลาะอันนี้ก็แม่นแต่ว่ามันเบิดบ้านอยู่ติ
สิบ่เคิ่งตำบลอยู่บ่
ไปซื้อมาตามรายชื่อที่เฮาให้ตัวนี่ล่ะว่าคนกลุ่มนี้ซื้อเลขตัวใดถ้าคนกลุ่มนี้ซื้อเลขตัวใดเฮาก็สิซื้อนำเบิดทุกตัวเฮาสิซื้อนำตัวเฮาสิบ่ซื้อนำคนอื่น
เอ้า ซังเขาแล้วไปซื้อนำเขาเฮ็ดหยังบัดทีนี้ เป็นตางึดแท้ ไปหาหมอบ่
เอ้าซื้อบ่ให้มันออกแหมบ่รู้ติ
คันซั้นก็ซื้อนำหลายหลายให้คุ้มค่าไปสืบแหน่เด้อ
ซื้อตัวละบาท
บ่ต้องโทรมา มีเวลาสิไปหาดอก